ยินดีต้อนรับสู่รถยนต์รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก และวันนี้เราจะก้าวเข้าสู่ภาพลักษณ์ใหม่ที่กล้าหาญของความแข็งแกร่ง ความน่าเชื่อถือและการออกแบบที่ทันสมัยด้วยรถกระบะ Isuzu KB ยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบหก ยานพาหนะที่จินตนาการขึ้นสำหรับผู้ที่ต้องการพลัง ความทนทานและความมั่นใจในทุกเส้นทางที่พวกเขาเดินทาง ตั้งแต่แรกเห็นรถกระบะคันนี้ประกาศตนด้วยความน่าเกรงขาม ผสมผสานมรดกที่แข็งแกร่งเข้ากับความล้ำสมัยที่พร้อมสำหรับความท้าทายในอนาคต นี่ไม่ใช่แค่รถบรรทุกแต่เป็นการประกาศถึงจุดประสงค์ สร้างมาเพื่อการทำงานการผจญภัยและชีวิตประจำวันทั้งหมดนี้รวมอยู่ในเครื่องจักรที่ทรงพลัง เมื่อกล้องค่อยๆ เคลื่อนไปรอบๆด้านหน้าคุณจะสังเกตเห็นท่าทางที่กว้างและดุดันของ Isuzu KB ยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบหก ทันทีกระจังหน้าดูโดดเด่นและแข็งแกร่ง ตกแต่งด้วยสีเมทัลลิกเข้มพร้อมเส้นแนวนอนที่คมชัดเน้นความกว้างและความแข็งแกร่ง ตราสัญลักษณ์ Isuzu ตั้งอยู่ตรงกลางอย่างภาคภูมิใจ เป็นสัญลักษณ์แห่งความเชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมและความไว้วางใจมานานหลายทศวรรษ ไฟหน้าเลดเพรียวบางคมชัดและชาญฉลาดออกแบบมาเพื่อส่องทะลุความมืดฝนและฝุ่นได้อย่างง่ายดายไฟวิ่งกลางวันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ทำให้ Isuzu KB ยี่สิบ เป็นที่จดจำได้ทันทีแม้จากระยะไกล กันชนหน้าได้รับการเสริมความแข็งแรงและออกแบบอย่างสวยงาม ให้ทั้งการปกป้องและสไตล์ที่ลงตัว เหมาะสำหรับภูมิประเทศที่ขรุขระหรือถนนในเมือง เมื่อมองจากด้านข้าง Isuzu KB ยี่สิบ แสดงให้เห็นถึงภาษาการออกแบบที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง เส้นสายที่แข็งแกร่งวิ่งจากบังโคลนหน้าไปยังฝากระโปรงท้าย ทำให้รถกระบะดูเคลื่อนไหวแม้ในขณะจอดอยู่กับที่ ซุ้มล้อเด่นชัดรองรับล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่หุ้มด้วยยางออฟโรดที่ให้การยึดเกาะ ความมั่นคงและความมั่นใจบนทุกพื้นผิวกระจกมองข้างมีขนาดใหญ่และใช้งานได้จริง พร้อมไฟเลี้ยวและกล้องในตัวเพื่อเพิ่มทัศนวิสัยและความปลอดภัย การตกแต่งด้วยโครเมียมหรือสีดำด้านเล็กน้อยตามประตูเพิ่มความหรูหราโดยไม่ลดทอนบุคลิกที่แข็งแกร่งของรถกระบะ ด้านหลัง Isuzu KB ยี่สิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังคงการออกแบบที่โดดเด่นด้วยฝากระโปรงท้ายที่แข็งแรงและไฟท้ายเลดที่ทันสมัยซึ่งสะท้อนสไตล์ที่เฉียบคมของด้านหน้า กระบะท้ายกว้างขวางและเสริมความแข็งแรง ออกแบบมาเพื่อรองรับน้ำหนักบรรทุกหนัก เครื่องมืออุปกรณ์หรืออุปกรณ์ผจญภัยได้อย่างง่ายดาย ฝาปิดท้ายเปิดได้อย่างราบรื่น และสามารถติดตั้งอุปกรณ์ช่วยในการขนถ่ายได้อย่างง่ายดาย รถกระบะคันนี้สร้างมาเพื่อผู้ที่ต้องพึ่งพารถทุกวัน ไม่ว่าจะเพื่อการทำงานหรือการพักผ่อน ทีนี้มาดูภายในกันบ้าง เค บี ยี่สิบ สร้างความประหลาดใจด้วยห้องโดยสารที่ผสมผสานความแข็งแกร่ง ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีเมื่อคุณเปิดประตูคุณจะได้รับการต้อนรับด้วยภายในที่กว้างขวาง ออกแบบมาเพื่อให้การขับขี่ทางไกลและการทำงานหนักในแต่ละวันสนุกสนานยิ่งขึ้น วัสดุคุณภาพสูงถูกใช้ทั่วทั้งห้องโดยสาร ด้วยพื้นผิวสัมผัสที่นุ่มนวลทนทาน การเย็บตกแต่งและพื้นผิวที่แข็งแกร่งซึ่งสะท้อนถึงจุดประสงค์ของรถกระบะ เบาะนั่งกว้างรองรับได้ดีและออกแบบมาเพื่อความสบายตลอดทั้งวัน พร้อมตัวเลือกเบาะหุ้มระดับพรีเมียมที่เพิ่มความหรูหราให้กับรถกระบะที่ใช้งานหนักคันนี้ การจัดวางแผงหน้าปัดทันสมัยและเน้นผู้ขับขี่ โดยวางปุ่มควบคุมที่จำเป็นทั้งหมดไว้ในระยะที่เอื้อมถึงได้ง่าย ตรงกลางห้องโดยสารระบบสารบันเทิงแบบหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่โดดเด่นเป็นอย่างมาก เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้อย่างราบรื่นผ่าน Apple CarPlay และ Android Auto Interface ใช้งานง่ายตอบสนองได้ดีและออกแบบมาให้ใช้งานได้แม้สวมถุงมือ ทำให้ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน ระบบนำทางเพลงการตั้งค่ารถและมุมมองกล้องสามารถเข้าถึงได้ผ่านจอแสดงผลส่วนกลางนี้ ทำให้ผู้ขับขี่ได้รับข้อมูลและควบคุมได้อย่างเต็มที่ ด้านหลังพวงมาลัยแผงหน้าปัดดิจิทัลแสดงข้อมูลที่ชัดเจนและปรับแต่งได้ ตั้งแต่ความเร็วและประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิง ไปจนถึงข้อมูลการขับขี่แบบออฟโรดและสถานะของรถ พวงมาลัยหนานุ่มสบายและใช้งานได้หลากหลายช่วยให้ผู้ขับขี่ควบคุมเสียงการโทรและการตั้งค่าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติได้ โดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย พื้นที่เก็บของถูกจัดวางอย่างรอบคอบทั่วห้องโดยสาร รวมถึงช่องเก็บของที่ประตูขนาดใหญ่ คอนโซลกลางที่ลึกและที่วางแก้วหอลายจุดทำให้ภายในห้องโดยสารใช้งานได้จริงและสะดวกสบาย เมื่อพูดถึงสมรรถนะ Isuzu เค บี ยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบมาให้คงไว้ซึ่งชื่อเสียงของ Isuzu ในด้านเครื่องยนต์ที่แข็งแกร่งและเชื่อถือได้ ภายใต้ฝากระโปรง รถกระบะคันนี้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จที่ทรงพลัง ออกแบบมาเพื่อส่งมอบแรงบิดและประสิทธิภาพที่น่าประทับใจ เครื่องยนต์